การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอชวนคนไทยขึ้นมาแอวเหนือให้ม่วนใจ ไปกับเสน่ห์วันวานเมืองเหนือ เที่ยวให้ครบทุกรสชาติหลากอารมณ์หลายสไตล์ ไปดูสิว่าเขามีเสน่ห์กันอย่างไร แล้วไปทำตามเขา ไปคุยกับเขา ไปตามรอยเขา ไปกินแบบเขา ไปแต่งตัวให้เหมือนกับเขา ไปขับรถขึ้นเขา ไปดูคนบนเขา ไปเที่ยวบนเขาเพื่อให้เราได้สัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาติบนยอดเขาให้ครบทุกขุนเขา ลงจากเขาไปล่องเรือ ไปเดินป่า ไปตามหาน้ำตกท่ามกลางหุบเขา แล้วพาเขาไปชมความงามกับวันวานของเมืองเหนือ พาไปชมเมืองโบราณเพื่อไปย้อนตำนานในอดีต พาไปชมงานศิลป์เพราะเป็นถิ่นศิลปินของชาวล้านนา พาไปชมมรดกทางภูมิปัญญาที่มีมาแต่โบราณ พาไปชมนกชมไม้ตามสไตล์ไทยคลาสสิกกับการท่องเที่ยวสุดโรแมนติกที่เนรมิตขึ้นมาให้ พาไปเลี้ยงช้าง นั่งรถม้าเพื่อสัมผัสในวิถีอันล้ำค่าของคนแต่เก่าก่อน แล้วพาไปเข้าวัด พาไปรู้จักกับเส้นทางสายหมู่ พาไปเชิดชูศรัทธาของคนไทย พามาช็อปงานคราฟต์งานหัตถศิลป์ประจำถิ่นของชาวเหนือ ที่เลื่องชื่อดังไปถึงถิ่นแดนไกล และพามาเที่ยว พามาฟิน เพื่อจะได้มาเช็คอินเยือนถิ่นริมน้ำกับเสน่ห์ที่ถูกกล่าวขานในตำนานของความอร่อย มาแอวเหนือให้ม่วนใจในสไตล์ที่คุณชอบไปกับแหล่งท่องเที่ยวของเมืองไทย ที่มีอยู่ในเสน่ห์วันวานเมืองเหนือกันเตอะเจ้า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย